อัดดีนุนนาซีฮะเข้าเวลามักริบ สิบแปดนาฬิกา ห้าสิบนาที ten minutes to to seven สิบนาทีจะถึงเจ็ดว่างั้น ของวันอาทิตย์ที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราชสองพันยี่สิบเอ็ด ปีพุทธศักราชกับคริสตศักราชเนี่ยมันห่างกันเท่าไหร่ก็ตั้งสิ เอาของพุทธเนี่ยตั้งแล้วก็ลบด้วยของคริสต์ ก็จะได้ห้าร้อยสี่สิบสามปี ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยนะ เออ วันนี้ก็ปฏิทินอิสลามนี่เข้าวันวูกุฟแล้วนะ ที่ทุ่งอารอฟาห์เนี่ยพวกทำฮัจญ์เนี่ยมีไม่กี่คนเขาส่งไลฟ์สดมาให้ดูกันเนี่ย นะเดินตะวาฟบัยตุลลอฮ์เนี่ยจากที่มันแน่นจะไม่รู้จะแน่นยังไงเนี่ยเหลือแค่นั้นแหละนะฮะ มันสร้างไว้ขยายไว้ซะใหญ่โตเลยก็ ก็หนที่สุดก็ยังใช้ไม่ได้ได้แค่เรียกว่าคัดเลือกคนไปทำฮัจญ์ ก็คนที่นั่นนั่นแหละนะบ้านเราจะมีไปเหรอ เออใครจัดมั่งล่ะ ก็เข้าวันวูกุฟแล้วแต่เขาเนี่ยยังไม่ได้วูกุฟตรงนี้เราต้องเข้าใจ เราเนี่ยเข้าแล้ว เราเนี่ยเข้าวันที่เก้าเดือนซุลฮิจญะห์ เรียกว่าฤดูกาลฮัจญ์เดือนเนี้ยนะช่วงเนี้ย เราเข้าวันที่เก้าแล้วเพราะดวงตะวันเราตกแต่ของเขาเนี่ยก็ประมาณ บ่ายสามโมงแล้วตอนเนี้ยของเขาเนี่ยยังไม่เข้า ของเขายังอยู่วันที่แปดนะของเขายังอยู่วันที่แปด ฉะนั้นเราจะมีวันร่วมกันนะบนหน้าโลกเนี่ย นะจะมีวันที่สองวันที่บนหน้าโลก นะ ไทยกับอเมริกาเนี่ยคนละวันที่กัน ไทยวันนี้วันที่สิบแปดแต่อเมริกาเนี่ยวันที่สิบเจ็ดยังเป็นวันเสาร์อยู่ เออ พอไทยหมดวันเสาร์เออพอไทยหมดวันอาทิตย์ ก็สองยามคืนนี้แหละ นะไทยก็จะไปเข้าวันจันทร์ว่างั้นเถอะ แต่อเมริกาเนี่ยเพิ่งจะเข้าวันอาทิตย์ในตอนสองยาม นะ แล้วก็จะเราพอสิบสองชั่วโมงไปแล้วเนี่ยเราจะมีวันวันที่ร่วมกัน เรียกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเรามีวันที่เดียวกันแค่สิบสองชั่วโมง นะอีกอีกสิบสองชั่วโมงของเรากับอเมริกานั้น คนละวันกันเขาเรียกว่าคนละวัน นะแต่ว่าในยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่แหละ มันคือคนละวันที่กันเรียกว่า เราอาทิตย์เขาเสาร์อะไรเนี่ย แต่ว่ามันก็อยู่ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็ถือว่าถ้าเอายี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นเกณฑ์ก็เป็นวันเดียวกัน ซาอุดีอาระเบียเนี่ยเขาวันที่แปดเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยตอนเนี้ยเขาจะวูกุฟได้ไงอ่ะ นะ เขาจะวูกุฟได้ก็เมื่อเราเนี่ยไปถึงปันไหนแล้วล่ะ ห้าทุ่มนั่นแหละ นะ เออสิบ เจ็ดแล้วก็แปดเก้าสิบสิบเอ็ดเราห้าทุ่มแล้วเนี่ยเขาก็มืดเขาก็เริ่มมืดเขาก็จะเข้าวัน วันวูกุฟหรือวันที่เก้าเดือนซุลฮิจญะห์เรียกอีกชื่อหนึ่งก็วันอารอฟะห์ นะพวกที่ไปทำฮัจญ์ก็จะได้ไปพักสงบจิตใจ รำลึกถึงอัลลอฮ์ ที่ทุ่งอารอฟะห์ มีแห่งเดียวในโลกนั่นแหละ นะ เออแล้วก็คนที่ไม่ได้อยู่ในทุ่งอาราฟะห์เนี่ยเดี๋ยวตีสามครึ่งคืนเนี่ยพวกเรานี่แหละ แล้วก็คนทั่วโลกเนี่ย มีคำสั่งจากนบีที่เป็นมุสลิมนะเดี๋ยวจะบอกคนทั่วโลกจะไปเอาทิศป๊อกด้วยไม่ใช่นะ ที่เป็นมุสลิมเนี่ยที่เข้าใจศาสนาเนี่ยเขาก็จะถือศีลอด นะเขาก็จะถือศีลอดในวันอาราฟะห์ เนี่ยเราเนี่ยยังไม่ได้ถือศีลอดตอนเนี้ย นะ ตอนที่เรากินข้าวซุโฮเนี่ย ซาอุดีเนี่ยมันเป็นวันอาราฟะห์ยังเป็นแล้ว พอเขาเข้าวันอาราฟะห์ตอนห้าทุ่มนี่เข้าใจอย่างตรงเนี้ย แล้วก็มาเถียงกันไหนยุคเรือใบยุคเรือแจวอะไรเนี่ย มานั่งดูเดือนเองกำหนดวันอาราฟะห์เองวัน เอ่อวันอีดเองอะไรมันไม่ใช่เพราะวันอีดินอัดฮาชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว นะมันเกี่ยวกับอีดฮะยีกะยอฮะยีนะ มันเป็นวันแห่งการเชือดเรียกว่าทำกุรบันอัดฮาหรืออุดฮียะห์เนี่ย วันอีดิน อัดฮาเนี่ยพอละหมาดเสร็จก็เชือดได้เลย นะ ทำให้อะไรล่ะธุรกิจการค้าวัวแกะแพะอะไรเนี่ยได้อะไร ได้เจริญอูฐก็เหมือนกันก็ยังเชือดได้ นี่ก็บอกกันง่ายๆนะ แล้วก็หลายคนยังไม่เข้าใจ คนที่เข้าใจศาสนาเนี่ยเขาจะ ถือศีลอดเนี่ยเป็นปฏิทินสากลก็คือ วันจันทร์ที่สิบเก้า นะ มันก็เข้าแล้วแหละพอสองยามก็เข้าแล้ว วันจันทร์ที่สิบเก้าตีสามครึ่งมากินข้าวสุโฮตตีสี่เอ่อสามสิบห้านาทีเข้าเวลาซุบฮี ก็พอ ถึงวันอังคารนะ ก็ละหมาดอีดแล้วช่วงโควิดระบาดเนี่ยจุฬาสั่งเลยว่าที่มัสยิดเนี่ยห้ามละหมาด ทั่วประเทศไทยเลย นะไม่ให้ไปละหมาดอีดโอ้โหพวกแค้นกันโอ้โหอะไรมึงเป็นอัลลอฮ์ไงมึงมาสั่งวันอีดเขาก็ต้องละหมาดอีดมึงเป็นอัลลอฮ์ไงมาสั่งดูดูมันใช่ไหม คำสั่งเนี่ยมาจากที่นบีบอกว่า ให้หยุดเชื้อโรคด้วยกับการอยู่บ้าน และโรคนี้มันก็เข้าประเด็นโรคที่ระบาดในสมัยนบีด้วย ในสมัยหลังๆจากนบีก็มีโรคระบาดมันเป็นโรคที่ร้ายแรงก็หยุดไม่ไปไหนละหมาดที่บ้านอยู่ที่บ้าน ทำสวนทำอะไรที่บ้าน ยกเว้นคนที่ไปทำงาน แต่จริงๆนะเป็นรัฐอิสลามในงานก็ต้องหยุด แล้วก็ทำงานแล้วก็กินของเก่าไง นะเพราะทุกคนต้องเก็บต้องออมคนมีซะกาตก็ออกไป ช่วยเหลือกันไปในยามที่มีโรคระบาดพอหยุดกันหมดเนี่ยโรคมันก็จะไปไว นะมันมันก็จะหมดไวไอ้นี่มันหยุดกันไม่จริง ตรงนู้นแอบเล่นไพ่ตรงนี้แอบเปิดคาราโอเกะ นะ กินเหล้าเมายาอะไรกันโรคมันก็ไม่หยุดถ้าตามนบีจริงๆเนี่ยโรคหยุดนะต้องหยุดหมดทุกกิจการ เอาละนะเราอยู่ประเทศไทยนะงานคือเงินเงินคืองานตรงไหนเขาเปิดให้ทำก็ต้องไปทำนะ เพราะมันไม่ใช่รัฐอิสลาม ทีนี้ไอ้พวกที่ว่าจุฬาสั่งเนี่ย แม้แต่ให้ละหมาดที่บ้านก็ไม่ให้บ้านอื่นมาละหมาดรวมด้วยโอ้โหจังเลยนะ แต่ <laughs> มันคุมไม่อยู่แล้วคำสั่งแบบนี้ นะเพราะเขาสั่งงดละหมาดวันศุกร์ที่สุเหร่านะมันมีคนละหมาดที่บ้านนะแถวอ่อนนุชนี่แหละ <laughs> เขาชวนแชรอนไปเหมือนกัน เจ็ดแปดคนเขาละหมาดวันศุกร์กันโอ้โหแล้วเลี้ยงอย่างดีซะด้วยโอ้โห นะพรรคพวกไปบอกโอ้โหเลี้ยงเต็มที่เลยก็บอก นะอย่างดีเลยเลี้ยงอย่างดี กับคนรวยอะนะ ถามว่าไอ้เลี้ยงกินอาหารร่วมกันเนี่ยแล้วมันติดนะมันติดง่ายๆเลยล่ะมันนั่งรวมสำรับอะนะถามว่าถูกไหมทำแบบนั้นนะทำถูกไหม มึงไม่ให้ละหมาดสุเราแล้วกูละหมาดวันศุกร์ที่บ้านไม่ถูกนะ ละหมาดบ่ายไปบ้านใครบ้านมันถึงจะถูกตามที่นบีว่า วะซัลลัลลอฮุอะลานบีญินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอบิฮิวะซัลลัม